เพราะการอยู่ตัวคนเดียวจะไปไหนก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครคอยมากวนใจ ไม่มีใครมาว่า ไม่มีคนต้องมาคอยทะเลาะ ต้องทำให้ปวดหัว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่บางท่านเองก็อาจจะอยู่ไม่ได้ เคยอยู่กับสามี เคยอยู่กับภรรยา เคยอยู่กับครอบครัว พอไปอยู่ตัวคนเดียวก็เกิดความคิดมาก เกิดอาการเหงา เกิดความฟุ้งซ่านต่างๆ กลายเป็นทุกข์หนักกว่าเดิมอีก ในเรื่องของหลายๆท่านเองนะครับ ที่ณปัจจุบันนี้ ก็อาจจะอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แต่หลายๆท่านเองก็มีความสุขกับการอยู่คนเดียว เพราะจริงๆแล้วนะครับ การที่เราเองอยู่ตัวคนเดียว ก็เป็นสิ่งที่ดี เราเองจะได้ไม่ต้องไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรมากมาย เพราะว่าการมีคู่ชีวิตหรือการที่บางท่านเองต้องอยู่กับหลายๆท่านเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดความโลภความโกรธนะหรือเกิดความหลง ก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้หลายๆท่านเองต้องสร้างกรรมหรือทำกรรมหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าความโลภเนี่ยความโกรธความหลงมันก็จะเป็นเหตุปัจจัย นำพาให้หลายๆท่านเองเนี่ยต้องสร้างกรรม ฉะนั้นการที่เราเองอยู่ตัวคนเดียวไอ้ความโลภในเรื่องต่างๆมันก็อาจจะลดลงไปได้ หรือแม้แต่ความโกรธการมีโทสะการกระทบกระทั่งเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงไป ก็เป็นเหตุปัจจัยที่ดับกรรมไปด้วย ได้สร้างกรรมน้อยลงไปด้วย ไอ้ความหลงต่างๆมันก็จะลดลงไป เพราะฉะนั้นหลายๆท่านเองอาจจะกังวล กังวลก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันที่ต้องอยู่ตัวคนเดียว แก่ตัวไปก็อาจจะคิดว่าเออไม่มีใครที่จะมาคอยดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ในยามที่เจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้อาจจะกังวลอยู่ในช่วงที่ก่อนตาย แต่ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยสร้างบุญบารมีมาดีเราสร้างความเจริญเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเกื้อกูลต่อคนอื่น ต่อให้เราไม่มีลูกมีหลาน ต่อให้เราอยู่ตัวคนเดียว อย่างไรก็บั้นปลายชีวิตก็จะมีคนที่มาคอยเกื้อหนุนเรามาคอยดูแลเราอยู่ดีอย่าไปกังวลว่าอยู่ตัวคนเดียวเป็นเพราะกรรมอะไร หลายๆท่านเองนี่อาจจะรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับการอยู่ตัวคนเดียว แต่ในยุคสมัยนี้บางท่านเองที่อายุยังไม่ได้มาก ก็อาจจะอยู่ตัวคนเดียวนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล เป็นเรื่องดีเสียอีกที่ได้อยู่ตัวคนเดียว เพราะการอยู่ตัวคนเดียวจะไปไหนก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครคอยมากวนใจ ไม่มีใครมาว่าไม่มีคนต้องมาคอยทะเลาะต้องทำให้ปวดหัว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่บางท่านเองก็อาจจะอยู่ไม่ได้ เคยอยู่กับสามี เคยอยู่กับภรรยา เคยอยู่กับครอบครัว พอไปอยู่ตัวคนเดียวก็เกิดความคิดมาก เกิดอาการเหงา เกิดความฟุ้งซ่านต่างๆ กลายเป็นทุกข์หนักกว่าเดิมอีก ซึ่งหลายๆท่านเองก็กังวลกับการที่จะอยู่คนเดียว จริงๆแล้วทุกคนเกิดมาเนี่ย เราเองเนี่ยมีกรรมอยู่ทุกคนนั่นแหละ เพราะว่ากายเนี่ยมันคือกรรมเก่า มันคือวิบาก มันคือตัวผลจากการที่เราทำดี หรือจากการที่เราทำชั่วมาแล้ว เพราะฉะนั้นแต่ละท่านก็ได้กายเนี่ยแตกต่างกันไปตามเหตุปัจจัย บางท่านเองในอดีตชาติก็อาจจะเป็นคนที่โกรธคนอื่น ใครด่าว่าอะไรก็โกรธ ใครทำอะไรให้ก็โกรธ คนที่โกรธคนอื่นสร้างเหตุปัจจัยมาอย่างนี้ ณ ปัจจุบันก็อาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียด อาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่หล่อไม่สวย อันนี้ก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนี่คือผลจากการที่เราสร้างกรรมไว้แล้ว พวกเราได้ผลอย่างนี้มา เพราะการสร้างกรรม หรือบางท่านเองก็อาจจะเกิดมาหล่อเกิดมาสวยหน้าตาดี เพราะนั้นก็สร้างกรรมมาเหมือนกัน ผลที่ได้มามันก็ดีไปด้วย เป็นคนไม่โกรธคนอื่น รู้จักการให้ทานอย่างเงี้ย เกิดมาร่ำรวย สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุปัจจัยที่ให้หลายๆท่านเนี่ยแตกต่างกันไป เพราะนั้นกายเนี่ยคือกรรมเก่า คือวิบากคือผลจากการกระทำกรรมเก่ามาแล้ว เราทุกคนก็สร้างมาแล้ว ฉะนั้นต่อให้เราอยู่คนเดียวหรือเราอยู่กับคนอื่น กรรมเก่าตัวเนี้ยมันก็ยังอยู่กับเรา มันจะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยสร้างกรรมใหม่ต่อไป เพราะว่าเมื่อใดที่เรายังมีกายเนี่ยคือกรรมเก่ากายกับใจเนี่ยอยู่ ถ้าอยู่คนเยอะมันก็จะเป็นชนวนเหตุที่เป็นเรื่องมาก เรื่องนู้นเรื่องนี้สารพัดเรื่องคนนู้นจะเอาอย่างนั้นคนนู้นจะเอาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะก่อให้เกิดโทสะมากขึ้น การกระทบกระทั่ง การเกิดปฏิฆะ การเกิดโกธะ ความโกรธ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้หลายๆท่านเองเนี่ยสร้างกรรมมากขึ้น เพราะมันมีการกระทบคือผัสสะอยู่ตลอด แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าเราจะได้กายใจเนี่ยคือกรรมเก่ามานี้ ได้วิบากกายนี้มาแล้ว เราเองอยู่ตัวคนเดียววันๆก็อาจจะกระทบบ้างผัสสะบ้างกับสัตว์ทั่วไป อาจจะไม่ได้ไปเจอมนุษย์อ่ะมันก็ลดที่จะเป็นเหตุปัจจัยที่จะให้ไปมีเจตนาที่จะกระทำทางกายทางวาจาทางใจ เพราะฉะนั้นในหลักคำสอนของพระเจ้า พระพุทธองค์จึงสอนให้เราเนี่ยปลีกวิเวก คือสงบสงัดออกไปสู่โคนไม้สู่เรือนว่าง เพื่อที่จะหลีกออกจากผู้คน มันก็เหมือนไปอยู่ตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตัวคนเดียวณปัจจุบันนี้ก็ได้เปรียบหลายๆท่าน ไม่ใช่เกิดจากกรรมอะไร กรรมทุกคนมีอยู่แล้ว สร้างเหตุปัจจัย การที่เราเองจะดูว่าอดีตชาติเราสร้างเหตุปัจจัยอะไรมา ก็คือเราเองก็มาพิจารณาตัวเราเอง อย่างบางคนอายุสั้นเนี่ยฆ่าสัตว์อย่างเงี้ย บางคนโรคมากเนี่ยเป็นคนชอบเบียดเบียนคนอื่น ชอบทรมานคนอื่น ทำร้ายคนอื่น คนเกิดมารวยอย่างเงี้ยให้ทาน ตัวเราเองมีลักษณะแบบนั้นไหม แต่ณปัจจุบันที่ต้องอยู่คนเดียวบางทีมันอาจจะเกิดการกระทำณปัจจุบันของเราที่เราเองมีความคิดว่าไม่อยากจะวุ่นวาย ไม่อยากจะรบกวนคนอื่นเราก็อยู่คนเดียว อันนี้ก็เป็นกรรมณปัจจุบัน มันไม่ใช่กรรมเก่าอย่างเดียว หรือบางท่านเองพยายามที่จะอยู่กับคนอื่น พยายามจะมีคู่ชีวิตแต่มันเข้ากับใครไม่ได้ ก็อาจจะมีส่วนของกรรมเก่า อย่างเช่นที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าวิบากกรรมเก่าตัวเนี้ย ถ้าเราเองเนี่ยไปเป็นคนที่เคยไปพูดส่อเสียด คือไป ยุยงให้คนแตกกัน อันนี้จะเป็นเหตุปัจจัย ถ้าเราพยายามที่จะคบหาคนอื่น คือเราอยู่คนเดียวแล้วไม่มีความสุข แต่เราก็พยายามที่จะไปคบหาคนนู้นคนนี้ รู้จักคนนู้นคนนี้ แต่ก็ไม่มีใครอยากจะคบหาเราเหมือนเขารังเกียจเราอะไม่ได้อยากอยู่คนเดียวนะ อยากเข้าหาคนอื่นอยู่กับคนอื่น แต่ไม่มีใครอยากจะเข้าหา หรือเราเวลาคบหาใครก็เหมือนเขาไม่เต็มใจที่จะคบหาเรา อันเนี้ยมีส่วนในเรื่องของการพูดส่อเสียด ในเรื่องของการพูดยุยงให้คนแตกกัน อันนี้เราสร้างกรรมอย่างนี้มา แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยเราเองอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยสบายใจดีแล้ว มีความสุข ฉันไม่อยากกวนกับใคร อันนี้ไม่ต้องนึกถึงกรรมเลย เราสร้างกรรมดีแล้ว เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเป็นกรรมที่ดี เราละความโลภความโกรธความหลงในส่วนที่จะต้องไปวุ่นวายกับใคร ถือว่าเป็นปลีกวิเวก อันนี้เป็นดีไม่ต้องไปสนใจเรื่องกรรมเก่าหรอก เสียเวลา อยู่กับปัจจุบันอยู่ตัวคนเดียวแล้วมีความสุขเนี่ยอยู่ตรงนี้ดีแล้ว แต่ถ้าเหตุว่าเราเองว่าชอบใครสักคนหนึ่งอาจจะไปอยากจะมีคู่ชีวิตคิดไว้ว่าจะมีลูกมีหลาน แต่เราเองก็ต้องยอมรับว่าในขณะที่เราอยู่ตัวคนเดียวเรามีความสุขอยู่แล้ว แต่เราเองคิดไปเผื่ออนาคตกลัวไม่มีลูกหลานดูแล เราก็ต้องคิดเผื่อไปด้วยว่า อันนี้เป็นที่มาของเจตนานะ การสร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจ เมื่อไปเสาะแสวงหาคู่ชีวิตมา เราก็ต้องยอมรับว่ามันจะต้องมีการกระทบกระทั่งแน่นอน ราคะโทสะโมหะเนี่ยไอ้กรรมใหม่นะ เตรียมยอมรับสภาพว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้าท่านใดเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะได้มาแล้วนะอย่างที่พระเจ้าบอก ก็หาเวลาปลีกวิเวก การปลีกวิเวกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ออกทางกาย อย่างเช่นเนี่ยหลายๆท่านเองไปปฏิบัติธรรม เราอาจจะไม่ได้ออกไปทางกายอย่างนี้ กายไม่ได้ออก เราก็ออกทางจิตภายใน เราอยู่บ้านนั่นแหละ จิตของเราก็อย่าไปหลงอยู่กับกาม หลงอยู่กับพยาบาทเบียดเบียน ก็คืออย่าไปเพิ่มราคะโทสะโมหะให้มันมากขึ้น อย่างเงี้ยมันก็มีความสุขในปัจจุบันในการใช้ชีวิตคู่ได้นะ ไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียว อยู่กับครอบครัวก็อยู่ได้ขอให้เราปลีกวิเวกทางใจบ้าง แต่บางท่านเนี่ยพอได้คู่ชีวิตแล้วมันไม่สามารถปลีกวิเวกทั้งทางกายทางใจเพราะอะไร เพราะอยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะมีทรัพย์สินเงินทองเห็นไหมมันก็ไปหมดเลย กายก็ไม่วิเวก ใจก็ไม่วิเวก ไปหมดเลย ทีนี้มันจะมีความสุขได้อย่างไร ต่อให้เราอยู่คนเดียวก็แล้วแต่ถ้ากายเราไม่วิเวก ใจไม่วิเวก ต่อให้กายอยู่คนเดียวอ่ะก็เหมือนวิเวกบางส่วนแต่ใจมันไม่วิเวกไงก็วันๆก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ อันนี้คือราคะ อันนี้คือโลภะความโลภ มันก็จะเป็นตัวที่นำพาให้เราต้องอยู่สังสารวัฏนี้อีกต่อไป แต่ถ้าบางท่านเองอ่ะมีราคะมีความโลภมาแล้วก็พิจารณาใช้ปัญญาต่อให้ได้มาเราก็อยู่กับมันไม่ได้นานอ่ะอย่างเงี้ยก็ค่อยๆพัฒนาปัญญาไป แต่บางท่านเองอยู่ตัวคนเดียวโอ้โหก็กอบโกยอย่างเดียวเลยเอาอย่างเดียวทำอะไรได้ฉันสบายฉันกินหลงอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัมผัสทางกาย อันนี้ก็มันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว พุทธเจ้าว่าคนที่อยู่คนเดียวจริงๆก็คือต้องปราศจากตัณหา